กรี๊ดมากกระทบไหล่ซุปตาร์ แฟนๆกรี๊ดหนักหลังจูน กษมากระทบไหล่ซุปตาร์เกาหลีคนนี้โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาจูน กษมาได้โพสต์รูปอันน่าอิจฉาและข้อความใน Facebook ว่า กรี๊ดเมื่อคืนใครมาร้านแม่จูนดูเซ่ ปาร์คยูชอนงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่กดไลค์รัวๆพร้อมคอมเมนต์อิจฉาแม่จูนกันยกใหญ่ครับไปรับชมภาพได้เลยครับ